สวัสดีครับ ผมนายประวิตร บุญโสภาจะมาทดลองงานการควบคุมไฟสัญญาณต่างๆ Iron Tower Lighting Control
แต่ถ้าเกิดว่ามันมาครบหมดแล้วแล้ว
อันนี้เป็นโปรแกรมที่ผมเขียนไว้ใน CX Programmer นะครับ
ไม่ใช่มันโดนจริงเปล่า
เราจะมาลองรันโปรแกรมดูนะครับ เราจะมาลองทำการ test ระบบ test วงจรกันที่ CX Drive Designer นะครับ เราจะลองกดสวิตช์สตาร์ทดูนะครับ ไฟมันจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ L9 มา L8 L7 L6
แล้วยี่ห้อนั้นก็
L5 L4 L3 L2 L1 นะครับแล้วจากนั้นมันจะดับก่อนนะฮะดับเริ่มดับจากเลขคู่นะครับ เริ่มดับนะครับ L2 เริ่มดับครับ L4 ครับ L6 L8 นะครับ ต่อมาเลขคี่จะดับตามฮะ L1 ดับแล้วฮะ L3 L5 L7 L9 ครับ ขอบคุณการทดลองเพียงนี้ครับขอบคุณครับ